หวัดดี YouTube ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Bacon Piece Online Dog นะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็น Bird ไม่ใช่หรือไงนะ กลับมาอีกทีกลายเป็น Dog ซะแล้ว <laughs> นะฮะ วันนี้เนี่ยมีโลกสามเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวโลกสามกันนะครับ อ่า ก็ตอนแรกเนี่ยน้องที่ให้ยืมรหัสมารีวิวนะฮะเขากะว่าเขาจะให้สุ่มผลปีศาจด้วยเจมส์นะที่โลกสองนะฮะ แต่ว่าผมดันมาเห็นโลกสามก่อนก็เลยสนใจนะอ่าอยากจะลองไปมากเลย เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็สามารถไปโลกสองได้นะคุณผู้ชม อ่า และตรงนี้ก็คือโลกสามนะครับ โอ้ เจ้าทะเลเกิดแล้วนะครับ ลูกซองนี่มันหามาจากไหนวะ <laughs> โคตรเท่เลยนะฮะแหมโอเคก็สำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆผมขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b o y Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วย และรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีทั้ง rate เจ็ดถึง rate สิบ และขายรหัส Blox Fruits และ King Piece บริการเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox แบบต่างๆเหมือนกันแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วย และก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีทั้ง rate เจ็ดถึง rate สิบนะฮะ แล้วก็แบบว่ามีขายรหัส Blox Fruits และ King Piece ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Da Piece เอาไว้ขายของหรือว่าหาซื้อของก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้เลยนะฮะ เป็นกลุ่มที่บอกเลยว่าอ่าเป็นกลุ่ม Da Piece โดยเฉพาะเลยอาจจะมีเกมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะก็สามารถเข้าได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะฮะเอาแหละเดี๋ยวเราไปโลกสามกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับต้องใช้เลเวลประมาณ สี่หมื่นนะนะไปไปดูกันว่าโลกสามนั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าทำไมมันขึ้นว่า ซี สอง วะ มันคือสองหรือสามไม่แน่ใจแต่ว่าเรากดเลยละกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่โลกสามกันแล้วนะฮะก็เข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักเรานะฮะก็คือมันไม่ใช่เซิร์ฟวีมันเป็นเซิร์ฟรวมไปเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็ขอบคุณรหัสน้องคนนี้มากที่ให้มาแบบว่าสุ่มผลปีศาจแต่ว่าเรามาเจอโลกสามก็เลยแบบว่าจะมาเที่ยวโลกสามนับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนายทำอะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะ คืออะไรเฮ้ย เนี่ยตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วเขาถืออะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนเหมือนเป็นแก้วน้ำอ่ะผมดูว่าเป็นแก้วน้ำนะฮะเอาเดินไปแล้วอู้แก้วน้ำนี่หว่าโคตรเท่เอามาจากไหนวะเนี่ยโอ้โลกสามมีอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้คืออะไรวะอ่ะเฮ้ยเก็บได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันเป็น map ว่ะเออมันเป็น map นะคุณผู้ชม อ่าไม่รู้ว่า map จากโลกสองหรือว่าโลกสามนะฮะอ่าเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเราก็มี map อยู่แล้วเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนกันเลยนะฮะเออทิ้งได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้โอ้เฮ้ยโอ้ยเราก็มีเหรอเนี่ยเฮ้ย <laughs> เราก็มีเหมือนกันนี่แก้วน้ำเนี่ยมันเป็นแก้วน้ำนะคุณผู้ชม มันคือมันคือเกมอะไรสักอย่างใช่ไหมตัวเนี้ยจำคุ้นๆหน้าเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะใครรู้ก็พอจะตอบคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมกดหัวใจได้นะเออ มาตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ยทำไมมันโล่งโจ้งไงวะ มันโล่งโจ้งโอ้โหเขาใช้วิชาอะไรกัน เอ้ยเขากระโดดสูงๆแล้วก็เนี่ยลงมาเก็บแผนที่แล้วดูแผนที่แล้วก็ถือแก้วน้ำ โอ้สุดยอดเอาหายตัวเฮ้ย โอ้ มีดแล้วจะมาสู้ปืน <laughs> โอ้เขาก็มีปืนเหมือนกันเหรอเนี่ยโอ้โห นะครับน้องคนนี้นี่เขาใช้ผลมังกรด้วยนะอ่าโอ้ดับดับอะไรเนี่ยเล่นโกคู่เหรอเย้โอ้โห ผมก็ไม่ได้ไปเล่นแบบว่าตั้งแต่แบบว่าสอนฟาร์มนะฮะก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะฮะอ่าโอ้ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรตัวอะไรเนี่ยอืมน่าจะเป็นโจรสลัดนะคุณผู้ชมครับอ่าเขากำลังกำลังทำอะไรอยู่ วิเลเวลหนึ่งเองสู้เราไม่ได้ดอกเนี่ยโอ้โห นี่โดนลูกซองทีเดียวก็ม่องเท่งไปแล้วนี่เรียบร้อย <laughs> โอ้ทำไมมันง่ายจังวะโลกสามอะไรกัน นะเฮ้ยมันโล่งมากเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมีอะไรอีกไหมนั่นคือก้อนหินอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะฮะอ่าสงสัยจะเป็นแค่ก้อนหินแหละพี่ว่า <laughs> โอ้เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้ อืมไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยนอกจากโล่งโจ้งแต่ตรงนู้นน่ะเหมือนมีป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมไปะเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าแล้วมันวิ่งไวแค่นี้อยู่ โอ้โหสงสัยต้องแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็บินไปซะวะ อ่าเฮ้ยป่าไผ่ว่ะ เฮ้ยมันมีตัวอะไรดึงดึงด้วย <laughs> นู่น นู่นมันไปแล้ว นั่นน่ะกระโดดหยองหยองมานู่นแล้ว เฮ้ย อุ้ยนี่คือป่าไผ่นะคุณผู้ชมครับอืมมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ่าเหมือนว่าจะมีตัวอะไรอยู่สักตัวก็ไม่รู้นี่ ตายไปแล้วอุ้ยในไมน์คราฟนี่หว่าเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยเขาใช้ผลสั่นสะเทือนเหรอไอ้เหี้ยกูตายเลย <laughs> โอ้โหทรงพลังสุดๆไปเลยฮะแม่อย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นมังกรซะแล้วปึ๊บ อ่าแปลงสิ อ๋อคนละอันแหมไม่ได้เล่นนานก็อาจจะจำไม่ได้ นี่ <laughs> ผมเพิ่งเพิ่งจะเคยใช้ผลมังกรนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วทำไมมันบินอย่างนี้ล่ะโอ้ นี่ครับก่อนนี้ก็ นี่ มีอะไรก็ไม่รู้ว่ามีธนูอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชม เออผู้ใหญ่มากเลยโอ้โหแต่ว่าเก็บไปได้หรอ ซื้อแล้วเก็บไม่ได้นะคุณผู้ชมโหน่าเสียดายจังโอ้ไปไปดูตรงอื่นดีกว่าตรงนี้ก็มีป่าไผ่นะฮะแล้วมีอะไรอีกไหม ไอตัวกระโดดดึงๆมันไปไหนแล้ววะเฮ้ย นี่ข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้ฮะอ่า ไปดูกันดีกว่าปึ๊บมันคืออะไรวะ เฮ้ยไอเจ้านี่ที่มันกระโดดดึงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ไอคนนี้นี่เองพลังทรายเหรอนี่โอ้โหมันคืออะไรวะ ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะโลกสามอ่ะเอออย่างที่น้องอย่างที่น้องเจ้าของรหัสบอกเลยว่าโลกสามไม่ค่อยมีอะไร <laughs> นะฮะมันก็ไม่มีอะไรจริงๆเลยนะอุ้ยเราอาจจะมองเห็นมนุษย์โลกแถวนี้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในหอคอยคารินนะครับแล้วก็มองดูมนุษย์โลกอ่ะกำลังทำอะไรอยู่เอ้าไอ้เชี่ยมันกระโดดไปแล้ว <laughs> กูก็กระโดดตามมันโอ้แตกเลยฮะ โอ้ไม่มีอะไรเรื่องโลกสามนะฮะก็ ไม่มีอะไรสมคำล่ำลืออย่างที่น้องเจ้าของรหัสว่าเลยนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปสู่เป้าหมายที่น้องเขาต้องการก็คือเขาต้องการให้เราสุ่มผลปีศาจในโลกสองนะฮะไปครับเดี๋ยวเราวับไปโลกสองกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับตอนนี้เราก็มาโลกสองกันแล้วนะฮะ สิ่งที่เห็นข้างหน้านี่คือความจริงนะฮะมันคือพลังของ Dark Fruit <laughs> แล้วก็ผลทรายผลแสงแล้วก็ผลอะไรก็ไม่รู้มารวมกันอยู่ที่นี่โอ้โห โลกสองนี่มันอลังการจริงๆนะฮะแม่โอเคเดี๋ยวเราจะไปบินหาเกาะสุ่มกันนะครับนี่ก็คือโลกสองนะสำหรับคนที่ไม่เคยมานี่ก็จะเจออะไรแบบนี้นะฮะนี่ฮะโอ้โหอย่างปิง <laughs> โอ้นี่ฮะแปลงร่างเป็นมังกรยังไม่แปลงร่างมันยังไม่กลายเป็นมังกรเลยนะฮะดูดิโอ้โห เฮ้ยตอนนี้ผมกลายเป็นมังกรแต่ว่ากลายเป็นล่องหนเฉย <laughs> โอ้มาเดี๋ยวเราไปหาเกาะสุ่มกันดีกว่านี่กลับมาเป็นมังกรแล้วไป ไปฮะเราจะไปหาเกาะสุ่มกันนะครับเฮ้ยใช่เกาะข้างหน้าหรือเปล่าอู้โลกสองนี่ยังไม่ไม่ค่อยได้ทัวร์แบบทุกเกาะนะฮะก็ถือว่าประหลาดดีว่ะ <laughs> แต่ว่าผมจำได้ว่าเกาะสุ่มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะอ่าไม่ใช่เกาะนี้แน่นอนครับ เออมันเป็นเกาะที่แบบว่ามันมีสีฟ้าฟ้านะฮะตึกสีฟ้าฟ้านี่ปะเนี่ยข้างหน้านี่เลยนี่เกาะสุ่มอ่าส่วนเกาะอื่นก็ทำไมมันรู้สึกแบบว่า มันบักบักวะ <laughs> เฮ้ยโรงงานโอ้โรงงานแล้วมันโหข้างในนี่มีอะไรก็ไม่รู้นะไม่เคยมานะ แหมโอ้โหออกดีกว่าวะโอ้โหจะเข้าไปก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไปเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่าครับดูซิว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่าครับป๊าดติโท นี่แหละเกาะสุ่มผลนะแต่มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ทำไมมันเละจังวะ <laughs> มันเละสุดๆไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเรากลับร่างก่อนดีกว่านะฮะเออมาครับเดี๋ยวเราจะสุ่มผลกันดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรโอ้โหมองไม่เห็นทางแล้วโลกสองเนี่ย มันวุ่นวายจริงๆเลยยัดเข้เฮ้ยอันนี้คือแมปนะเออคือแมปโอเคมาขอซื้อผลหน่อยครับพี่ซื้อไงวะเนี่ย กดไปที่ เอ็น พี ซี หรือยังไง เอ๊ะมันบังอะครับผมมองไม่เห็นโอ้โห บังเกินนี่สุ่มมาได้แล้วหนึ่งผลนี่อ่าเราสุ่มเยอะๆเลยดีกว่านะครับใช้ทีละร้อยเจมนะฮะนี่เราจะได้ผลอะไรมาดูกัน ปึ๊บเอ้าได้แค่สามผลเหรอ อันนี้คือผลอะไรอะผล Dark Fruit เหรอ ผล Dark Fruit อันนี้ก็ Dark Fruit อันนี้ก็ Dark Fruit สามผลแล้วเนี่ยอุ้ยโหในกระเป๋ายังเยอะโอ้โหนี่คือผลอะไรนะผลไฟปะ อันนี้น่าจะเป็นมังกรหรือเปล่าครับคุณผู้ชมโอ้ยรำคาญลำแสงจังเลยเนี่ย ไปทางไหนก็มีแต่แสงโอ้โหเข้าบ้านมาดูกันดีกว่าครับ นี่ เฮ้ยหูนี่แหละมังกรแน่ๆเนี่ยส่วนนี้น่าจะเป็นผลไฟผมก็ขอเดาไว้เลยว่าผลไฟเปล่าอันนี้น่าจะเป็นมังกรฮะผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองกินดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ผล dark ใช่ไหมเฮ้ยผลอะไรวะ โอ้มันมีหลายผลนะทุกคุณผู้ชม อ่า นี่ โอ้นี่ก็น่าจะเป็นสัตว์สะเทือนแน่ๆดูจากสีแล้วนะอ่า โอเคเราจะกินผลไหนก่อนดีกลัวว่ากลัวว่ากินแล้วมันตายวะนะโอ้ ไปเดี๋ยวเราจะกินผลนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ่ามันคือผลอะไรครับมาดูกัน เฮ้ยมันคือผลมังกรเหรอ ผลมังกรนี่เขาว่ามีตัว X นะครับตัว X นี่ตัว C แล้วก็นี่ตัว C เป็นการปล่อยบ่ออ่าแล้วก็ตัว B นะตัว B เปิดล่างเอ้ยนี่ตัว V นะอ่ะตัว V อ่าแล้วก็ตัว B นี่คือการยิงลำแสงโอ้ เจ้าของเกมบอกมาครับอ่ากดตัว E เพื่อเป็นการแปลงร่างเป็นมังกรนะฮะแล้วก็กดตัว F เป็นการ แต่ว่าต้องกดค้างนะตัว F นะฮะกดตัว F ค้างเป็นการบินนะครับอ่าโอเคนี่คือผลมังกรแต่ปิดร่างก่อนเพราะว่ามันปิงนะฮะโอ้เพิ่งจะแปลงร่างให้ตูยัดเคไปกลับร่างกลับร่าง เฮ้ยมันปิงอะครับโอ้โห <laughs> มาลองผลดำๆนี้สิ อ่าผลดำๆนี้คือผล นี่ไอ้ผลนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลดราก้อนนะคุณผู้ชมอ่าส่วนผลนี้ไม่ไม่มีชื่อบอกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไง ปึ๊บอุ้ยยิงอะไรไปวะน่ะผลบอมบ่ น่าจะเป็นผลบอมคุณผู้ชมมันสั่นนะมันมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ <laughs> ดูดิเกาะมันเละไปแล้วนะมันปีมันค้างไปแล้วโลกสองอ่ะนะฮะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยโมจิหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเละแล้วเละแล้ว <laughs> โอ้โลกสองตัวโอ้มันมันจะเหลือพื้นที่ที่ผมแบบว่าพอจะดู skill ผลปีศาจได้หรือเปล่าวะ ไปทางไหนมันก็เจอแต่พลังอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหตรงนี้ยังมีพื้นที่ที่ให้ดูได้อยู่โอ้โหนี่คือผลบอมนะฮะอ่าให้ดูอีกรอบนึง คือถ้าผมใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่พื้นที่ดีๆยืน <laughs> นี่ครับยิงระเบิดไปนะแล้วนี่ก็เป็นท่าอะไรไม่รู้จอสั่น อ่า โอ้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะมีท่าอื่นหรือเปล่าน่าจะหมดแล้วนะฮะอ่านี่คือผลบอมแล้วก็ผล dark นะฮะ อ่ามีผลอันนี้นี่นี่เนี่ยน่าสนใจมากแมกมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะมันเป็นโกมุอเวกอ๋อโกมุอเวกนี่ท่าแรกเป็นการ ยิงหมัดไอ้นี่ไปฮะหมัดยางยืดนี่มันอาจจะปิงมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะต้องไปดูในโลกโลกหนึ่งเซิร์ฟวีตัวเองนะเออ โอเคนี่ครับ นี่เกียร์เกียร์สองเกียร์สองนี่บาสก้ายังยืดแล้วแปลงร่างกดตัว E ฮะอ่าแปลงร่างเกียร์สี่ กดตัว E แล้วก็กดตัว F เป็นการบินนี่มันยังไม่แปลงร่างให้เลยความ ping ของมันนะดูความ ping เฮ้ย ping มันก็เท่าเดิมนี่ <laughs> แต่ว่าทำไมเกมมันค้างไปแล้วโอ้นะฮะผมก็อาจจะให้ดูเกียร์สี่ไม่ได้อันนี้ไงมาแล้ว อ่าเกียร์สี่นะฮะโอ้โห ping จัด <laughs> นะครับกลับร่างก่อนเฮ้ยกลับร่างไม่ได้แล้วกูโอ้ เฮ้ยเฮียเกมแม่งโคตรปิงเลยว่ะอยากจะลองผลเนี้ยเนี่ยมันคือผลอะไรลองกินเลยแล้วกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูซิว่ามันมีผลอะไรไหมเฮ้ยเฮ้ยผลที่กินนี่มันดักกุระเหรอ โอ้ยามิกุระนี่ reset ตัวตายดีกว่าครับมัน ping เกินนะฮะเออ มัน ping สุดๆไปเลยอะ มาดูซิว่าจะเกิดเกาะไหนโอ้โห <laughs> เกิดเกาะนี่เหรอเกาะเกาะโลกหนึ่งเออมันยังมีพื้นที่ที่ให้แบบว่าดูพลังได้อยู่ว่าแต่มัน lag จริงๆนะคุณผู้ชมพอสุ่มปุ๊บเนี่ยให้คุณผู้ชมกลับไปใช้พลังที่โลกหนึ่งได้เลยนะฮะโลกสองนี่ไม่ work เลยนะแต่ข้างหน้านะมันคือตัวอะไรวะ <laughs> เห็นไหมไอ้สีชมพูขาวๆอ่ะนะครับมานี่คือผลสุดท้ายเดี๋ยวเราจะใช้ดูละยามิเอ็กกุระนะฮะมา skill แรกก็จะเป็น skill Z นะ นี่เป็นการยืนขึ้นยิงขึ้นไป ผสมผสานกับความมืดนะฮะโอ้โหโคตรเท่ นะเท่จริงๆ ถามว่า cooldown นานไหมก็น่าจะนานอยู่นะฮะไม่นานมากครับผมอ่าโอ้ยิงขึ้นไปแบบนั้นนะ โอเคมาดูท่าสองครับตัว X เอ๊เป็นการปล่อยแบบ black hole แล้วก็มีพายุความมืดนะฮะอ่าใช้ใช้แล้วมันจะค้างแบบนี้นะโลกสอง <laughs> นะโอเคมาดูท่าตัว C ดีกว่า โอ้เป็นการยิงสึนามินะฮะที่ผมโดนต้นคลิปไปแล้วนะที่โลกสามอ่ะเออนะครับที่เจอบอสดีมแล้วก็โดน ท่านี้เข้าไปตายเลยครับเออเป็นโหเรียกสึนามิแบบรัวๆนะครับโอ้โห เอาเรื่องนะครับแม่แล้วมาดูท่าตัว V ครับเป็นท่าที่ชื่อว่าบอลนะ อ่าบอลอะไรวะ มันจะเป็นการเรียกความมืดแบบรวมตัวกันเหรอแล้วก็ยิงออกไปงั้นหรือใช่ไหมกดอีกครั้งหนึ่งยิงเข้าไป อะไรวะงง <laughs> ใจแล้วรู้สึกมัน เนี่ยมันเป็นบอลผสมอยู่ข้างบนนะแล้วก็ปล่อยออกไปก็ไม่ไปให้โหมครับเออ มาดูท่าตัว บีกันดีกว่า นี่โอ้โหมืดตึ๊บเลย <laughs> มืดตึ๊บเลยเป็นท่าที่เปิดในโลกสองแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่า แม่ ถ้าใครจะใช้ผลดีๆก็ลองไปที่โลกหนึ่งได้นะฮะแม่เดี๋ยวผมจะถามน้องคนนี้ว่าเขาฟาร์ม gem อย่างไงนะฮะโอ้โห gem แม่งโคตรเยอะเป็นแสน gem นะครับเฮ้ยเจอคนว่ะ เร็วปานวอกมันไปซะแล้วว่าจะใช้ skill ให้ดูซะหน่อยแม่โอเคก็มีประมาณนี้เลยฮู้มังกร เก็บคากาดได้ปะวะนี่ไง เฮ้ยหลบได้ปะหลบได้ปะโอ้โห เสียวเสียดเกือบโดนนะฮะแม่โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยสำหรับโลกสามแล้วก็สุ่มผลปีศาจนะก็มีกุระดักด้วยนะฮะก็ลองมาเล่นได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยววันนี้เราพอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยบ๊ายบายจ้า